รีวิว UGREEN USB-C Multifunction Adapter ten in one hub ตัวเดียวมีพอร์ตให้ใช้งานถึง สิบ พอร์ต เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ UGREEN ครับ นี่คือ USB-C Multifunction Adapter หรือว่า Adapter Hub นั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราท่านๆทุกคนเนี่ยต้องหาซื้อมาใช้กันในยุคนี้ เพราะว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับยิ่งออกมายิ่งมีพอร์ตน้อยครับ บางรุ่นเนี่ยเหลือ USB-C พอร์ตเดียวเลยนะครับ เดือดร้อนเราต้องไปซื้อ Hub Adapter แบบนี้มาใช้งานเพื่อให้มันมีจำนวนพอร์ตเพิ่มขึ้นให้มันเพียงพอต่อการใช้ของเรา โอ้โห แล้วผลิตภัณฑ์ของ UGREEN นี่นะครับเขาเป็นอะแดปเตอร์ hub ที่มีให้เลือกหลายรุ่นมากๆเลยนะฮะ มีตั้งแต่ two in one ไล่มาเรื่อยๆ จนตัวท็อปสุดเป็นตัวไฮไลท์เด็ดที่จะนำเสนอในวันนี้ นี่คือ USB-C Multifunction Adapter จาก UGREEN แบบ ten in one ก่อนอื่นขอพูดถึงแบรนด์ UGREEN สักนิดหนึ่งนะครับ UGREEN เนี่ยผมรู้จักมานานหลายปีแล้วครับ สมัยก่อนเราใช้ iPhone เนี่ยเราก็ไม่อยากไปซื้อสายชาร์จ iPhone ของแท้ในศูนย์เนาะ เพราะว่าเส้นหนึ่งมัน หกร้อยเก้าสิบ บาทมันแพง เราก็ไปซื้อของเทียบยี่ห้อแบรนด์อื่นนะครับที่คิดว่าราคาดีแล้วก็คุณภาพดีด้วย ผมไปเจอของ UGREEN เนี่ยแหละครับ โอ้โห เส้นหนึ่งร้อยกว่าบาทเอง แล้วก็ใช้งานเออผ่าน เอ็ม เอฟ ไอ ได้นะ ไม่ขึ้นเด้งเตือนอะไร แล้วก็ชาร์จได้ปกติและใช้งานได้ทนทานด้วย เออ ถือว่าเป็นของดีมีคุณภาพอันหนึ่งทำให้เราจดจำแบรนด์นี้ได้แล้ว หลังจากนั้น UGREEN เขาก็ออกผลิตภัณฑ์ออกมาหลากหลายนะ เริ่มมีตัวนู้นตัวนี้ออกมา มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาอุ้ยน่าใช้มาก แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ มี card reader โอ้โห มาหลากหลายเลยคราวนี้ ก็ถือว่า UGREEN เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพง USB-C adapter ของ UGREEN รุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ สอง รุ่นนี้ครับ นี่คือ nine in one และ ten in one ครับ โอ้โห มีพอร์ตได้ใช้เยอะมากเลย ตัวนี้มี เก้า พอร์ต ตัวนี้มี สิบ พอร์ตนะครับ จะมีพอร์ตอะไรให้ใช้บ้าง มาดูใกล้ๆกันครับ USB-C adapter ของ UGREEN นะครับ body จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งให้ความแข็งแรงแล้วก็ดูพรีเมียม สิบ พอร์ตมีอะไรบ้าง อันนี้คือรุ่น สิบ พอร์ต ให้เริ่มนับ หนึ่ง ที่ตรงนี้ครับ นี่ พอร์ตแรกคือพอร์ต USB-C ตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต Power Delivery ก็คือถ้าคุณผู้ชมเสียบ USB-C ที่ตัวเครื่องแล็ปท็อปแล้ว คราวนี้เราก็จะชาร์จไฟผ่านพอร์ตนี้ครับ ถ้าคุณมี power หรือ เอ ซี adapter ที่เป็นตัว power delivery หกสิบห้า วัตต์ขึ้นไป ก็เสียบผ่านสาย USB-C เข้ามาตรงนี้ จ่ายไฟเข้าให้กับทุกพอร์ตทำงาน แล้วก็จ่ายไฟให้แล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณทำงานได้ด้วย พอร์ตนี้ถือว่านับเป็นพอร์ตที่ หนึ่ง นะครับอ่าพอร์ตที่ สอง คือ HDMI นะก็จะทำให้โน้ตบุ๊กของคุณมี HDMI out นะครับ ในระดับความละเอียด สี่ เค สามสิบ เฮิรตซ์ต่อสัญญาณภาพออกไปจอมอนิเตอร์หรือว่าจอทีวีได้นะครับ พอร์ตที่ สาม คือพอร์ต VGA ครับ ตัวนี้ไว้ต่อโปรเจคเตอร์หรือต่อจอมอนิเตอร์รุ่นเก่านะครับ ก็จะ support ที่ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฮิรตซ์ถัดมาครับพอร์ตที่ สี่ คือพอร์ต Gigabit LAN ครับ ตัวนี้ก็เสียบสาย LAN ได้ในความเร็วระดับหนึ่ง Gigabit หรือว่า หนึ่งพัน เมกนั่นเอง พลิกมาด้านนี้ครับ จะเป็น card reader ก็มี สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ นั่นก็คือพอร์ต SD card นะครับ กับพอร์ต Trans Flash หรือว่า Micro SD มีการ์ดแบบไหนก็เสียบเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ พลิกมาด้านนี้ครับ นี่ฝั่งทางนี้จะเป็น USB-A ถึง สาม พอร์ตด้วยกัน ทั้ง สาม พอร์ตนี้นะครับ เป็น USB สามจุดศูนย์ ที่มีอัตรา transfer ไฟล์อยู่ที่ ห้า Gigabit per sec แล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ ความแตกต่างระหว่างรุ่น ไนน์ in วัน กับรุ่น ten in วัน อยู่ตรงนี้ครับ ทุกอย่างเขาจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมฮะนี่ฮะพอร์ตเปิดทั้งสองด้านเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันตรงนี้ตรงเดียวครับ รุ่น ten in วัน จะมีรู Audio สามจุดห้า มิลลิเมตรเพิ่มขึ้นมา ในกรณีที่เราอยากจะเสียบหูฟัง หรือว่าเสียบไมโครโฟนแบบ สามจุดห้า มม รุ่นนี้จะมีเพิ่มขึ้นมา ราคาต่างกันแค่ไหนครับ ตัวนี้นะครับ ten in วัน ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ ไนน์ in วัน เก้า พอร์ต สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าแนะนำนะ ผมว่าซื้อตัวท็อปไปเลย ตัวนี้ใหม่ล่าสุด สิบ พอร์ต คุ้มกว่า มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา มาแนะนำรุ่นน้องของเขาอีก สาม รุ่นให้รู้จักกันนะครับ ตัวนี้เป็น six in วัน ตัวนี้เป็น five in วัน และตัวนี้เป็น two in วัน สอง ตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันมากครับ six in วัน กับ five in วัน ต้องเลือกนะครับว่าคุณจะใช้งานแบบไหนนะครับ ราคาใกล้เคียงกันด้วย อย่างตัวนี้สังเกตเลยไหมฮะว่าตัว five in วัน จะมี USB-A สาม พอร์ต แล้วตัว six in วัน เนี่ยจะมีแค่ สอง พอร์ต แล้วกลายเป็น HDMI out แทน พอร์ตนี้ไม่นับอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องใช้นะครับ พี ดี Power Delivery นะครับ เสียบไฟกลับเข้ามา แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงตอนท้ายครับ ถ้าเป็น six in วัน จะเป็น Card Reader นะครับ มี สอง พอร์ตให้เลือก ถ้าเป็น five in วัน HDMI out ก็จะมาอยู่ตรงนี้ วิธีเลือกครับ คือถ้าคุณคิดว่าคุณต้องใช้ Card Reader นะครับ คุณต้องเลือกแบบ six in วัน แล้วคุณก็จะเหลือพอร์ต USB-A ให้ใช้แค่ สอง พอร์ต โดยที่ตรงนี้เป็น HDMI out แล้วก็ Card Reader จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ใช้ Card Reader คุณเน้นว่าคุณจะต้องการใช้ USB-A มากเพื่อต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมาเลือกตัว five in วัน แทน คุณจะได้ USB-A ถึง สาม พอร์ตเลย ก็เป็นพอร์ต USB สามจุดศูนย์ นะครับ ตามสเปคเหมือนตัวรุ่นพี่เลยนะครับ ผมอธิบายรอบเดียวนะ แล้วก็ HDMI out จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็เลือกเอานะครับ ราคาใกล้กันมาก ตัว six in วัน นะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ตัว five in one พอร์ตน้อยกว่าแต่ราคาแพงกว่าครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ two in one นะเขาบอกว่า two in one แต่จริงๆเขามี สาม พอร์ตนะ คือพอร์ตนี้เขาไม่นับ Power Delivery นะครับ ตัวนี้ไม่นับนะฮะเพื่อจ่ายไฟเข้าไปในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วมี สอง พอร์ตให้เลือก เน้นเรื่องของการ extend หน้าจอออกไปใช้งานครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ out ให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ support โฟร์ เค นะครับ แล้วก็พอร์ต วี จี เอ ครับ support Full เอช ดี ก็มีให้เลือกใช้ทั้ง สอง พอร์ต ถามว่าเสียบ สอง พอร์ตนี้ได้พร้อมกันเลยไหม ได้ครับ แต่จอที่ extend เนี่ยจะเป็นจอเดียวกันนะ คือจอนี้กับจอนี้เป็นภาพเดียวกัน ตัว two in one เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ เท่าที่ลองใช้งานนะครับ ผมหยิบตัว ten in one มาลองเสียบใช้งานดูทุกพอร์ตเลยนะครับ ทุกพอร์ตใช้งานได้ทำงานได้ไม่มีปัญหาและใช้งานได้ดีอย่างมีคุณภาพเลย นี่คือข้อดีของแบรนด์ Ugreen ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ Ugreen นะครับ เราต้องไปสั่งซื้อจากประเทศจีน รอให้ส่งของ ship เข้ามา เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแล้วครับ นั่นก็คือ Ugreen Thailand โดยบริษัท Gadget Villa นั่นเองนะครับ สั่งซื้อก็ง่ายครับ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์เนี่ย Lazada Shopee หรือช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับ ส่งจากประเทศไทยไปบ้านคุณเลย ใช้เวลาไม่นาน แล้วราคามาตรฐานครับ แต่ละช่วงเวลาที่คุณเข้าไปสั่งซื้อ อาจจะมีเทศกาลลดราคา อาจจะมีโปรโมชั่นทำให้ราคามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เข้าไปเช็คดูที่หน้าช็อปของ Gadget Villa นะครับ เข้าไปเช็คราคาดูแล้วก็สั่งซื้อนะครับ พอมีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทย เขามีประกันด้วยครับ นี่ประกัน สอง ปีโดย Gadget Villa นะครับ โอ้ คือถ้าเขาไม่มั่นใจในคุณภาพของสินค้าเขานะครับ ผมว่าเขาไม่กล้าประกัน สอง ปีหรอกนะครับ ผมผมเชื่อได้ เพราะว่าผมใช้ Ugreen มาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะสายเคเบิลนะครับ กับหัวสายกับตัว Bottom Body อะไรเนี่ย แข็งแรงทนทานจริงๆ ใครที่มีโน้ตบุ๊กที่มีพอร์ตน้อยๆ อยากจะ extend นะครับ ขยายความสามารถของพอร์ตต่างๆ ให้คุณได้ใช้งานได้อย่างครบถ้วน ลองพิจารณา ยู เอส บี-C Adapter Hub ของ Ugreen ดูนะครับ